ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยเจ็ตฟอร์สวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่สนามรบสุดดุเดือดกับปฏิบัติการภาคพื้นของกองทัพไทยที่ผสมผสานพลังของรถถังและฝูงบินรบอย่าง F16 และ JAS39 Gripen อย่างสมจริงที่สุดการจำลองฉากรบในวันนี้ไม่ใช่แค่ภาพสวย แต่เป็นการถ่ายทอดความสามารถและยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยในแบบที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ในฉาก 3D สมจริงระดับ 4K ที่เห็นนี้เราจะเห็นรถถังไทยเคลื่อนพลท่ามกลางฝุ่นและควันต้นไม้ป่าดิบแทรกอยู่ไกลๆพร้อมเสียงคำรามของเครื่องยนต์ที่กระหึ่มไปทั่วสนามรบ ด้านบนคือ JAS39 ที่บินตีโฉบเฉี่ยวป้องกันแนวหน้าจากภัยทางอากาศ พร้อมกับ F16 ที่เข้าสนับสนุนการโจมตีภาคพื้นอย่างรวดเร็ว เหนือรถถังมีธงชาติไทยปลิวไสวสะท้อนถึงความภาคภูมิใจและอธิปไตยของชาติในทุกการเคลื่อนไหว ในปฏิบัติการนี้กำลังพลของกองทัพไทยสวมใส่ชุดเกราะเต็มรูปแบบ ถืออาวุธทันสมัยเช่น M4A1 เทเวอร์ X95 และปืนกลเบา FN Minimi การเคลื่อนที่ของทหารเป็นไปอย่างระมัดระวังและเป็นระบบ ใช้ยุทธวิธีแบบหน่วยจู่โจมเร็ว ประสานงานระหว่างหน่วยรบภาคพื้นกับอากาศอย่างแม่นยำผ่านระบบสื่อสารภาคสนามดิจิทัล ซึ่งทำให้ทุกคำสั่งและข้อมูลถูกส่งต่อในเวลาไม่ถึงวินาที ด้านราคาของยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในภารกิจนี้ เริ่มต้นที่รถถัง VT4 ซึ่งถือเป็นกำลังหลักของกองทัพไทยในปัจจุบัน 1 คันมีราคาประมาณ 150 ล้านบาทมาพร้อมปืนใหญ่ลำกล้องเรียบ 125 มิลลิเมตร สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ APFSDS ได้พร้อมระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง รวมถึงระบบป้องกันตนเองจากจรวดนำวิถี ข้างเคียงกับ VT4 ยังมี BTR-3E1 รถสายพานลำเลียงที่สามารถบรรทุกทหารราบได้สูงสุดถึง 10 นายพร้อมติดปืนกลอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร ตัวรถสามารถลุยน้ำได้ลึกประมาณ 1.5 เมตร มีเกราะป้องกันกระสุนระดับเบื้องต้น ราคาประมาณ 40 ล้านบาทต่อคันผลิตร่วมกับเทคโนโลยีจากยูเครนและมีการประกอบในประเทศไทยบางส่วน ในฝั่งอากาศยาน F-16 ที่เราคุ้นเคยกันดีนั้นมีบทบาทสำคัญในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นจากระยะไกล ปัจจุบันกองทัพไทยมี F-16 หลายฝูงบินกระจายตามฐานทัพอากาศหลักทั่วประเทศ ราคาต่อเครื่องของ F-16 เมื่อสมัยจัดซื้อครั้งแรกอยู่ที่ประมาณ 1,500 ล้านบาท โดยเครื่องรุ่นใหม่ๆที่มีการอัปเกรดระบบเรดาร์และอาวุธจะมีราคาสูงขึ้น สำหรับ JAS39 Gripen เป็นเครื่องบินรบสัญชาติสวีเดนที่มีจุดเด่นเรื่องความคล่องตัว ประหยัดพลังงานและสามารถทำงานร่วมกับระบบของนาโต้ได้ ราคาต่อเครื่องประมาณ 2,000 ล้านบาท ซึ่งแม้ราคาสูงแต่ด้วยขีดความสามารถที่เหนือชั้น เช่นระบบเรดาร์ AESA การโจมตีระยะไกลด้วยอาวุธอากาศสู่พื้น และอากาศสู่อากาศแบบเมตอหรือไอริสทีทำให้ไกรเพนกลายเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศไทยในปัจจุบัน ในฉากสมจริงที่ปรากฏให้เห็นในคลิปนี้ เราจะเห็นการประสานงานระหว่างหน่วยรถถังที่อยู่แนวหน้า และการสนับสนุนทางอากาศที่ยิงถล่มเป้าหมายอย่างแม่นยำ เสียงระเบิดและการยิงกระสุนในฉากจำลองนี้ถูกสร้างขึ้นจากเสียงจริงในสนามฝึกซ้อมของกองทัพ เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกให้ผู้ชมได้รับประสบการณ์เสมือนอยู่ในสนามรบจริง ทหารไทยในฉากนี้บางนายกำลังใช้กล้องเล็งเป้าหมาย บางนายกำลังเรียกการสนับสนุนผ่านวิทยุดิจิทัล Tactical Radio ซึ่งสามารถติดต่อระหว่างหน่วยและกับฝูงบินได้อย่างแม่นยำ โดยระบบสื่อสารเหล่านี้มีราคาต่อชุดประมาณ 200,000 ถึง 400,000 บาท และเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การรบของกองทัพไทยเป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในด้านยุทธวิธีการเคลื่อนที่ของหน่วยรบไทยจะใช้แนวทางแบบกองพันเคลื่อนที่เร็ว หรือ Rapid Reaction Force ซึ่งสามารถตอบโต้ภัยคุกคามในระยะเวลาไม่ถึง 6 ชั่วโมงจากจุดเกิดเหตุโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ UH-60 Black Hawk ร่วมกับยานพาหนะสายพานและรถหุ้มเกราะล้อยางสตริเกอร์ที่กองทัพไทยเพิ่งรับเข้าประจำการ การฝึกฝนทั้งหมดนี้ทำให้ทหารไทยมีความพร้อมสูงสุดต่อทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความสงบในประเทศ การตอบโต้การรุกรานหรือการป้องกันพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศ เช่นชายแดนภาคเหนือและภาคใต้ ในส่วนของต้นทุนโดยรวมขององค์การฝึกระดับกองพันหนึ่งครั้ง ใช้งบประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ 300-500 ล้านบาทขึ้นอยู่กับจำนวนกำลังพลพาหนะและการใช้อาวุธจริงระหว่างฝึกซ้อม อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ที่ได้คือความมั่นใจว่ากองทัพไทยสามารถรับมือภัยคุกคามทุกรูปแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของปฏิบัติการภาคพื้นและการสนับสนุนทางอากาศของกองทัพไทยที่เราจำลองมาให้ชมแบบสมจริงในคลิปนี้ หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆได้เห็นพลังของทหารไทยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับไทยเจ็ตฟอร์ซ